สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วกับ SpS Channel นะคะ ครั้งนี้เป็นตอนที่ 64 นะคะ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแอปแล้วก็เว็บทำแบบสอบถามทำแบบสำรวจที่มีชื่อว่า YouGov ค่ะ ก็สามารถดาวน์โหลดนะคะได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เพราะว่าเขาสามารถ เข้าใช้งานได้ ทั้งสองระบบเลยนะคะ เว็บก็ทำได้ค่ะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดแจ้งเตือน มี2ช่องทางนะคะที่เราสามารถติดต่อติดตามกันได้นะคะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยนะคะ SpS Channel ค่ะ เอาเป็นว่านะคะเราไปดูหน้าตาภายในของแอปพลิเคชันกันก่อนนะคะ เรามาดูหน้าตาขั้นตอนแรกนะคะที่เพื่อนๆโหลดลงเครื่องหรือว่าโหลดลงมือถือกันนะคะ ถ้าในแอปพลิเคชันนะคะเพื่อนๆก็จะเจอแบบนี้แหละ ตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ ก็จะมีภาษาต่างๆให้ได้เลือก ใครถนัดภาษาอะไรนะคะ ก็เลือกภาษานั้นนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็เลือกคนไทยค่ะ นี่เลยตรงนี้ นะคะ คนไทยนะคะ ก็ติ๊กไป ถอยกลับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยนะคะ ทั้งบนเว็บแล้วก็แอปพลิเคชัน ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ตรงแถบนี้เลยนะคะ ส่วนใครสมัครแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบเลยตรงนี้ ก็แถบสีม่วงถัดลงมานั่นเองค่ะ ทีนี้ปูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะให้ยืนยันอีเมลไหม เพราะว่าปูก็สมัครมานานพอสมควรนะคะ แล้วก็ ครั้งนี้เนี่ยปูจะมา แลกคะแนนให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าปูครบ 5,000 คะแนนแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูตรงช่องสมัครสมาชิกกันหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเจออะไร เขาก็จะให้กรอกอีเมลนะคะ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้อ่านข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขของเรา เพราะคุณกำลังตกลงยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขดังกล่าว ด้วยการสร้างบัญชีสมาชิก คุณควรอ่านนโยบายความเป็นส่วนตัวของเราเพื่อให้เข้าใจ วิธีการที่เรารวบรวมและใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณค่ะ สามารถเลือกอีเมลค่ายไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Outlook Hotmail ก็ว่ากันไปเนาะ ตามที่เพื่อนๆมีก็แล้วกันค่ะ แล้วก็พอกรอกอีเมลแล้วเนี่ยก็กดถัดไป ส่วนจะเจออะไรนั้นปู่ไม่ทราบนะคะ <laughs> ก็ให้เพื่อนๆกรอกตามที่เขาร้องขอนั่นแหละค่ะ ปูขออนุญาตถอยกลับเนาะ สำหรับใครที่ สมัครแล้วเรียบร้อยเป็นสมาชิกมาเนิ่นนานแล้วล่ะนะคะ ก็เข้าสู่ระบบได้เลย ในการคลิกเข้าสู่ระบบนะคะ เขาก็จะให้กรอกอีเมลเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จำให้ได้ด้วยนะคะว่าตัวเองใช้เมลไหนสมัครแล้วก็รหัสเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ปูออกจากแอปโคลนแล้วเรียบร้อย เราไปที่แอปจริงของปูกันดีกว่านะคะ พอเรากดเข้ามาหรือว่าเพื่อนๆลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเจอหน้านี้เลยสำหรับแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็วันที่เขามีงานให้เราทำหรือว่าแบบสำรวจแบบสอบถามมานั้นหนึ่งเลยเขาจะแจ้งเราทางอีเมลนะคะ แล้วก็2เขาจะมาอยู่ในแอป บนช่วงนี้นะคะ แล้วตรงคะแนนเราเนี่ยจะมาถัดอยู่ข้างล่าง ตัวที่เป็นทำแบบสอบถามเนี่ยจะอยู่แถบข้างบนนะคะ น่าจะออกเป็นโทนสีส้มๆนะคะ น่าจะประมาณนั้น แอปนี้ค่ะก็มีลิงก์เชิญเพื่อนด้วยนะคะ ยังไงปูก็ขอฝาก การสมัครนะคะ ผ่านลิงก์ของปูด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าแล้วตัวเพื่อนๆนั้นนะคะ จะบังคับให้เชิญเพื่อนไหม นั่นก็ไม่จำเป็นค่ะ เอาเป็นว่าใครแนะนำเราก็ให้เครดิตเขาไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดเชิญเพื่อนก็ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนค่ะ เราก็ทำเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ เก็บด้วยตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะ ภูมิใจที่สุดแล้วล่ะนะคะ ทีนี้ปูจะพาเพื่อนๆไปดูที่รูปคนนะคะ ตรงนี้เลย ก็จะเป็นเมนูต่างๆเกี่ยวกับบัญชีของเรานะคะ ประวัติส่วนตัว ที่เรากรอกตอนสมัครนั่นแหละค่ะ เขาก็จะโชว์ในแถบนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปดูก็แล้วกันนะคะ ว่าตัวเองกรอกอะไรเป็นยังไง แล้วก็ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นข้อมูลของเราเกี่ยวกับการถอนการแลกหรือว่าคะแนนที่ได้รับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น setting ตั้งค่าต่างๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรนั้นก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ตรงนี้ปูจะไม่ คลิกไปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอข้อมูลส่วนตัวเนาะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองคลิกดูก็แล้วกันค่ะ ปูขออนุญาตถอยกลับนะคะ ปูมาที่ขั้นตอนของ การแลกของรางวัลกันดีกว่าค่ะ ก็คลิกตรงนี้เลยคำว่า redeem ค่ะ สำหรับของรางวัลของเขานะคะ 1 ก็จะเป็นของ Air Asia นะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้เนี่ย ก็แลกตัวนั้นเลยนะคะ ถ้ายังไม่ชอบนะคะ หรือว่าอยากจะมาเติมเงินเบอร์มือถือ ได้เช่นเดียวกันนะคะ ปูขอผ่านเนาะ ปูสนใจตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือแลกคะแนนแลกเงินเข้า PayPal นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการบริจาคให้องค์การยูนิเซฟนะคะ ใครชอบทำบุญก็เลือกทำตัวนี้ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ปูจะไปแลกคะแนนเข้า PayPal นะคะ 5,000 คะแนนอยู่ที่ 550 บาทค่ะ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเหมือนที่เพื่อนๆเห็น เขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็นขั้นตอนการแลกนะคะ ผ่าน PayPal เขาก็จะบอกว่าเราต้องมี เมล ที่ใช้สมัคร YouGov กับ PayPal นั้นตัวเดียวกันนะคะ หลังจากที่เรากดที่ Continue แล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้า รายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเราตรงนี้ปูขออนุญาตตัดภาพข้อมูลส่วนตัว อาจจะให้ดูภาพนิ่งหรือว่าอาจจะครอปภาพให้เหลือแต่ข้อมูลจำเป็นนะคะ ที่จะโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ พอกด Continue แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้น ก็จะมีบรรทัดสุดท้ายให้เรากดยอมรับนะคะ นั่นก็คือตรงนี้ ติ๊กใส่ช่องสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็กดคำว่า redeem ค่ะ ก็คือตัวนี้เลย พอเรากด redeem แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีข้อความบอกเราว่าช่วย confirm หน่อย กรุณา confirm หน่อยนะคะว่าคุณต้องการแลก 5,000 คะแนน สำหรับ 550 บาทเข้า PayPal จริงๆหรือไม่นะคะ ถ้าเรา ต้องการที่จะแลกนะคะ ก็ให้กดโอเคไป แต่ถ้าใครไม่ต้องการจะแลกก็กด cancel แต่เรามาแลกคะแนนนะคะ เราจะ cancel ทำไมใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็ต้องกดโอเคสิคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไปค่ะ พอเรากดโอเคแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ว่าเราได้แลกคะแนนแล้วล่ะนะคะ ทีนี้ ถัดลงมา คะแนนที่เราแลกไปก่อนหน้านั้นมีอยู่ที่ 5,060 คะแนน แลกไปแล้ว 5,000 ก็เหลือ 60 คะแนนนะคะ ไว้ดูต่างหน้า และเราก็เริ่มสะสมใหม่ค่ะ ทีนี้ มีข้อความเข้าไปที่อีเมลของเรานะคะ เดี๋ยวปูจะพาไปดูที่เมลค่ะว่าเขาส่งอะไรมาหาเรา มาที่อีเมลแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาบอกว่า ขอบคุณที่แลกคะแนนกับ YouGov นะคะ เขาบอกว่าจะโอนให้ เรา ประมาณ ไม่เกิน 10 วันทำการนะคะ ก็ไม่รวมวันหยุดนะคะ แล้วก็เขาจะบอกรายละเอียดนะคะว่าเราแลกกี่คะแนนแล้วก็ได้เท่ากับกี่บาทเข้า PayPal อะไรประมาณนั้นค่ะ และนี่ก็คือข้อความที่เขาส่งมาหาเราในอีเมลนะคะ กลับมาที่แอปนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ YouGov นะคะทำแบบสำรวจทำแบบสอบถาม ถ้าใครสนใจสามารถสมัครตามลิงก์ของปูได้เลยนะคะ ปูจะวางลิงก์ไว้ให้ 5,000 คะแนนเท่ากับ 550 บาท แลกเข้า PayPal ค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ ปูก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
Check it out.